ปัญหาการดำเนินธุรกิจที่ไม่มีเสถียรภาพในด้านโครงสร้างพื้นฐานไอทีไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ทำงานหนัก ระบบล่ม ข้อมูลสูญหาย และค่าใช้จ่ายสูง ทั้งหมดนี้ทำให้เกิดคำถาม เราจะทำอย่างไรเพื่อให้โครงสร้างพื้นฐานด้านไอทีของเรา พร้อมรับมือกับความท้าทายเหล่านี้ SiS Cloud Service เป็นคำตอบของทุกปัญหาด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านไอที
SiS Cloud Service คือ
ผู้ให้บริการระบบคลาวด์ที่คุณไว้วางใจได้
SiS Cloud ช่วยให้คุณเข้าถึงข้อมูลได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยความปลอดภัยที่เหนือกว่า
ตอบโจทย์ทุกความต้องการของธุรกิจได้อย่างอิสระ รวดเร็ว ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ
ในปัจจุบันนี้เรามีผู้ใช้งานมากกว่า 900 ราย มี Data Center 2 แห่ง เพื่อรองรับลูกค้าและปกป้องข้อมูลด้วยระบบความปลอดภัยชั้นนำ การันตีมาตรฐาน Tier 3 มีการเชื่อมต่อไฟเบอร์ที่มีความเร็วสูง SiS Cloud Service มั่นใจในการให้บริการดูแลระบบอย่างใกล้ชิดด้วยทีมงานผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมให้ความช่วยเหลือตลอดเวลา 24 ชั่วโมง
เราก็มีหน้าที่ในการหาเทคโนโลยีที่เราดูแล้วมีประโยชน์ จะมีการใช้อย่างต่อเนื่อง มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ เอาเข้ามาให้องค์กรต่างๆในประเทศไทยได้ใช้กันนะครับ แล้วก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ได้รับความนิยมนะครับ ซึ่ง ในกระบวนเทคโนโลยีทั้งหลายเนี่ยที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับ มีเรื่องหนึ่งที่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ก็คือเรื่องของ Cloud นะครับ เพราะว่า Cloud เนี่ยเป็นเรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นประมาณสัก 10 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนั้นก็มีผู้ใช้งานเพิ่มขึ้นมากนะครับในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ แต่เราเห็นว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เฉพาะในอเมริกาแล้วนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยก็น่าจะเหมาะนะครับ ก็เลยเริ่มที่จะศึกษาค้นคว้านะครับว่าเอ๊ะถ้าจะเอามาใช้ในประเทศไทยเนี่ยจะใช้ยังไงใช้ในรูปแบบไหนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มนะครับเข้าไปมีส่วนร่วมในธุรกิจคลาวด์ครับ
SiS Cloud Service ของเราเป็นบริการคลาวด์แบบเน้นโครงสร้างพื้นฐาน หรือ Infrastructure as a Service ซึ่งเราให้บริการ คลาวด์ที่มีประสิทธิภาพสูง มีความปลอดภัย แล้วก็ ในราคาที่แข่งขันได้ บริการของเราแบ่งออกเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ ก็คือการให้บริการ DC on Cloud ลูกค้าของเราสามารถเอาแอปพลิเคชันของเขาขึ้นมารัน เอา Data ของเขามาฝากเอาไว้ที่คลาวด์ของเรานะครับ แล้วก็ให้บริการใน เรื่องของแอปพลิเคชันทางธุรกิจของเขา บริการกลุ่มที่ 2 ก็คือ Backup to Cloud ทุกองค์กรมีข้อมูลที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเรื่องสินค้า ข้อมูลของลูกค้า เราสามารถให้ลูกค้าเนี่ย backup ข้อมูลของเขาขึ้นมาอยู่บนคลาวด์ของเรา เพื่อ ให้เกิดความปลอดภัยจากภัยคุกคามต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น malware หรือ ransomware บริการกลุ่มที่ 3 ก็จะเป็น DR on Cloud นะครับ ธุรกิจปัจจุบันต้องการความต่อเนื่อง ซึ่งบางครั้งอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันกับ Data Center ของลูกค้า เราให้บริการในการสำรองข้อมูล แล้วก็แอปพลิเคชันของลูกค้าขึ้นมาอยู่บนคลาวด์ของเรา สามารถขึ้นมาเปิดใช้งานระบบของเราที่คลาวด์ของเราได้เลยในทันที เราให้บริการในส่วนของ Secure File Sharing เป็นการแชร์ข้อมูลในองค์กร แบบที่มีความปลอดภัยสูง เพราะว่าเราแยกข้อมูลของลูกค้าออกมาอีกชุดหนึ่งไม่ไปปะปนกับคนอื่น ตรงนี้ก็จะทำให้ข้อมูลของลูกค้ามีความปลอดภัยมากนะครับ และสามารถทำงานร่วมกันแชร์ไฟล์ร่วมกันได้อย่างง่ายดาย
สำหรับบริการใหม่ที่พูดถึงในครั้งนี้นะครับก็เป็น บริการที่เราร่วมมือกับ HPE นะครับโดยใช้อุปกรณ์ในระบบที่ HPE เขาเรียกว่า GreenLake นะครับ ซึ่ง GreenLake นี่ก็เป็นการ เรียกว่า provide อุปกรณ์นะครับที่ใช้เซิร์ฟเวอร์รุ่นล่าสุดนะครับใช้อุปกรณ์ทุกอย่างรุ่นล่าสุดที่ความเร็วสูงมากนะครับเราก็เลยเพิ่มบริการใหม่ๆเข้าไปด้วยนะครับเขาเรียกว่า IaaS หรือพูดง่ายๆว่าเป็นการให้บริการพื้นฐานนะครับซึ่งผู้ในการใช้บริการเนี่ย ผู้ใช้ก็จะมากำหนดกันนะครับว่าเอ๊ะเราต้องการเซิร์ฟเวอร์กี่ตัวคล้ายๆอย่างนั้นนะครับแล้วก็ใช้ memory เท่าไหร่นะครับใช้ storage กี่เทราไบต์อะไรประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นก็จะเริ่มใช้งานกันนะครับอันนั้นเป็นแบบพื้นฐานนะครับซึ่งเราให้บริการมานานแล้วนะครับคอนเทนเนอร์นี่ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับที่ถ้าเป็นโปรแกรมแบบใหม่ๆเนี่ยนะครับเขาจะต้องใช้บริการส่วนนี้นะครับเดิมเนี่ยผู้ใช้ก็ต้องหามาเองนะครับตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะครับเรามีระบบบริหารจัดการคอนเทนเนอร์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดเอามาให้ใช้งานนะครับหรือเรื่องของการเก็บข้อมูลนะครับที่เขาเรียกว่าเป็น Database นะครับโดยภาพใหญ่เนี่ยนะครับในรอบนี้เนี่ยบริการที่เราให้เพิ่มขึ้นเนี่ยทำให้ผู้ใช้เนี่ยสะดวกขึ้นเยอะเลย
บริการใหม่ของเราเนี่ยเป็นบริการ Data Center on Cloud ซึ่งบริการนี้จะช่วยให้ธุรกิจในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเล็กหรือใหญ่ สามารถเข้าถึงบริการคลาวด์ในอย่างง่าย แล้วก็ในต้นทุนที่ไม่สูงนะครับ ซึ่งบริการใหม่ของเราเนี่ยเราเลือกใช้ฮาร์ดแวร์จาก HPE GreenLake ซึ่งเป็นฮาร์ดแวร์ที่มีประสิทธิภาพสูง แล้วก็เราเลือกใช้ storage แบบ NVMe ซึ่งจะทำให้การอ่านเขียนข้อมูลของลูกค้าเนี่ยมีความเร็วที่สูงมาก ส่วนบริการของเราเนี่ย ก็นอกจากเป็น Data Center บนคลาวด์ แบบพื้นฐานแล้วเนี่ยเรายังสามารถต่อยอดไปให้บริการใหม่ๆ อย่างเช่น Container as a Service นะครับ แล้วก็ ในอนาคตเราก็จะเพิ่ม service ใหม่ๆ ขึ้นมาบนแพลตฟอร์มตรงนี้อีกด้วยครับ
เราขอย้อนกลับไปนะครับถ้าปี 2021 นะครับนั่นเป็นปีแรกเลยที่ SiS Cloud นะครับมาดำเนินการมาสักระยะหนึ่ง แล้วก็ตัดสินใจนะครับ ปรับเรื่องของ เทคโนโลยีต่างๆ ข้างหลังบ้านนะแล้วก็ใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า HPE GreenLake เนี่ยเข้ามาเป็น Infrastructure as a Service นะครับของ SiS Cloud นะครับเราต้องการที่จะนำเทคโนโลยีต่างๆนะครับให้ผู้บริโภคชาวไทยนะครับสามารถที่จะใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับการที่ GreenLake เข้ามาเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นเรื่องของการนำเทคโนโลยีเข้ามา แต่เป็นเรื่องของการนำ Partnership เข้ามานะครับทั้ง SiS Cloud นะครับแล้วก็ HPE นะครับมีวิสัยทัศน์ที่ตรงกันนะครับในการที่เราจะนำเทคโนโลยีนะครับใหม่ๆ แล้วก็ที่ทันสมัยนะครับมาสู่คนไทยนะครับในราคาที่จับต้องได้นะครับนอกจากจะทำเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยไปให้ลูกค้าได้แล้วเนี่ยเรื่องของความปลอดภัย เรื่องของการใช้งานที่มีประสิทธิภาพเนี่ยเราทำงานเสมือนเป็น partnership กัน หมายความว่าเราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจกันนะครับ HPE และก็ SIS นะครับนำเสนอ Cloud Service ที่เป็น Hybrid Cloud ในประเทศให้กับลูกค้า ในของเราในประเทศไทย แต่ว่าการบริการเหล่านี้จะต้องมีการปรับปรุง นะครับ มีการเพิ่มเติมเพื่อที่จะ ให้มันรองรับกับความเปลี่ยนแปลงของทั้งธุรกิจ ทั้งโลก ทั้งเทคโนโลยีต่างๆ ที่เข้ามาในประเทศของเรานะครับ ฉะนั้นการทำงานของเราทั้งคู่นี้นะครับ เราจะทำงานกันเสมือนเป็นทีมเดียวกันนะครับ ในการที่เราจะ เฟ้นหา service ใหม่ๆ หรือว่าเป็นการปรับปรุงเรื่องของการบริหารจัดการการบริการต่างๆ ที่มีให้กับลูกค้าของเราร่วมกัน อย่างยกตัวอย่างว่าเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยนะครับ เรื่อง AI กำลังเข้ามา เรื่อง Generative AI กำลังเป็นที่นิยมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะใช้แต่บริการที่อยู่ข้างนอก มันก็จะมีความเสี่ยงเรื่องความปลอดภัยของข้อมูล การสร้าง private นะครับ generative AI ในประเทศ หรือการให้บริการที่เป็น GPU as a service พวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เรากำลัง explore นะครับว่าอะไรจะเป็นสิ่งที่สามารถจะเพิ่มเติมใน service ต่างๆ ของ SiS Cloud ได้ในวันข้างหน้านะครับ การที่จะทำยังไงก็ได้เพื่อให้ระบบเรามีเสถียรภาพที่ดีที่สุด แล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีที่สุด เหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราทำร่วมกันไปต่อเนื่องนะครับ เพื่อจะให้แน่ใจได้ว่าการบริการของ SiS Cloud นั้นจะออกมาเป็นที่พึงพอใจนะครับ แล้วก็สามารถตอบสนองลูกค้าคนไทยของเราได้อย่างดีที่สุดครับ
พร้อมหรือยังที่จะยกระดับธุรกิจของคุณสู่อนาคตที่จะเติบโตอย่างไม่มีขีดจำกัด ติดต่อเราได้แล้ววันนี้เพื่อสัมผัสประสบการณ์ Cloud Service ที่เหนือกว่า ด้วย SiS Cloud Service